สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube วันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับ รถตักขนาดเล็กนะครับ ไซส์มินินะครับ เป็น Mitsubishi นะครับ ดับเบิลยู เอส สามหนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ตัวนี้ขนาดเท่า ดับเบิลยู เอ ห้าสิบ นะครับ รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทย อ่า เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อ่า เปิดมานะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Mitsu นะครับ Mitsu สามสูบ เทอร์โบนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น control เดียวนะครับ อ่า ระบบดีพร้อมใช้งานนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ขับสี่ล้อตลอดเวลานะครับ ให้ อ่า แรงอัดที่ดีนะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า ยกสูง สาม เมตรนะครับ ตักสูง สาม เมตร บุ้งกีอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า คิวนะครับ ขนาดก็เท่าๆกับ ดับเบิลยู เอ ห้าสิบ นะครับ นี่ครับ สภาพยางสวยนะครับ ยางใหญ่ๆนะครับ เหมาะสมได้สัดส่วนนะครับ นี่ครับ เบาะเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสกันดูนะครับ ก็ได้แขนยาวนะครับ แขนค่อนข้างยาวนะครับ นี่ ตักหกล้อนี่สบายนะครับ ถึงแน่นอนครับ เอวอ่อนด้วยนะครับ ใช้งานคล่องตัวดีนะครับ ระบบเกียร์ดีนะครับ พวงมาลัยนิ่มๆเลยนะครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับ ก็รถนำเข้านะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทย เพิ่งถึงเมืองไทยสดๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ